สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ กลับมาเจอกับแอมอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ WordPress มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ในส่วนของการสร้าง Jump Link นั่นเองนะคะ หรือว่าที่บางคนเขาจะเรียกว่าเอ่อ anchor link นั่นเองนะคะ ก็คือการเชื่อมเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกัน ลิงก์ข้อมูลระหว่างกันในหน้าเพจหรือว่าบทความเดียวกันนั่นเองนะคะ สามารถทำได้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันได้เลยนะคะ ใช้โค้ดเพียงแค่นิดเดียวเองค่ะ รับรองว่าเพื่อนๆทุกคนต้องทำได้แน่นอน โอเค ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาที่ช่องของแอมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความสนใจเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ การทำ YouTube หรือว่าการทำ เอส อี โอ Search Engine นะคะ กด subscribe แล้วก็กดไลค์กับวิดีโอของแอมให้ด้วยนะคะ รับรองว่าเราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆเสมออย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการทำ Jump Link นะคะ หรือที่บางคนจะเรียกว่า Anchor Link นะคะ ก็วิธีการทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะคะว่าตัว Jump Link หรือว่า Anchor Link นี้มีการทำงานอย่างไร เดี๋ยวแอมจะสาธิตให้ดูนะคะ ก็คือว่าสมมุติว่าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะลิงก์ข้อความส่วนใดส่วนหนึ่งไปยังอีกส่วนหนึ่งของหน้าบทความเราใช่ไหมคะ อย่างเช่นโพสต์นี้ของแอมนะคะ แอมต้องการที่จะลิงก์ข้อความตรงนี้ค่ะ ต้องการที่จะลิงก์ข้อความตรงนี้ให้ให้คนที่เข้ามาอ่านบทความนี้สามารถคลิกตรงนี้ปุ๊บทีเดียวแล้วมันก็จะลิงก์ไปยังวิดีโอของแอมที่อยู่ด้านล่างสุดของหน้าบทความนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ คือจะให้ลิงก์มาเพียงแค่กดปุ๊บแล้วมันก็จะมาตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันได้เลยนะคะวิธีการนะคะก็จะมีเพียงแค่สอง step เท่านั้นนะคะเพื่อนๆง่ายมากๆเลย ก็คือว่าขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้เราสร้างลิงก์นะคะ ก็คือให้สร้างลิงก์สำหรับข้อความที่เราต้องการที่จะให้คนที่ใช้งานเว็บไซต์ของเรากดนะคะ ให้มันขึ้นลิงก์นะคะ กดแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ให้ไประบุตำแหน่งนะคะ ไประบุตำแหน่งที่เราต้องการให้คำนี้ที่เราสร้างลิงก์อะค่ะ ลิงก์ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการด้วยการใช้โค้ดนี้นะคะ ด้วยการใช้โค้ดนี้วางไว้ตรงแท็กส่วนที่เป็นข้อความหรือว่าส่วนที่เป็นตำแหน่งตำแหน่งที่เราต้องการให้มันให้ลิงก์นั้นเชื่อมโยงกันนะคะ เพียงแค่วางโค้ดนี้นะคะ ในตำแหน่งที่เราต้องการเท่านั้นเองค่ะ ง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะก็ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่บทความที่เพื่อนๆต้องการที่จะสร้าง Jump Link นะคะ ของแอมก็จะเป็นบทความที่ ที่เรานำเสนอตัวอย่างไปนะคะ โอเค ก็จะเป็นบทความนี้นะคะ ของแอมจะเป็นบทความนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าแอมต้องการที่จะลิงก์ตรงนี้ถูกไหมคะ ให้คนกดตรงนี้แล้วมันลิงก์ไปที่วิดีโอที่อยู่ด้านล่างของหน้าเพจเลย เพราะว่าเอ่อที่อยู่ด้านล่างของหน้าบทความเลย เพราะว่าบทความนี้มีมันค่อนข้างมีรายละเอียดค่อนข้างยาวนะคะ การที่จะให้ให้คนเลื่อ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 นลงไปดูมันมันอาจจะแบบเออมันอาจจะช้ายุ่งยาก แล้วทีนี้เราเพิ่มความสะดวกสำหรับการใช้งานให้กับผู้ใช้งานเว็บไซต์อ่านบทความของเรา เราก็จะลิงก์ตรงนี้นะคะทำได้ด้วยวิธีนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะให้เพื่อนๆกดคัดลอกอ่ะให้เพื่อนๆกดคัดลอกข้อความนะคะ อันนี้คัดลอกแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้มาที่ตรงนี้ค่ะ มาที่ลิงก์นี่นะคะ insert link ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็วางข้อความที่เราคัดลอกค่ะ อันนี้จะได้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นกด enter นะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือเสร็จในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือ step แรกคือเราจบไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไป step ต่อไปนะคะ step ต่อไปให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมาที่ text นะคะ อย่างที่บอกว่าแอมจะลิงก์ไปที่ด้านล่างสุดเลยของหน้าบทความก็คือตรงวิดีโอตรงนี้นะคะ คืออยากให้คนคลิกแล้วได้เห็นวิดีโอเลย แอมก็จะมาที่ text text แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะคะ ให้เราหาว่าส่วนที่เราต้องการที่จะลิงก์ไปนั้นอยู่ตรงส่วนไหนนะคะ ก็อาจจะต้องใช้การสังเกตนิดนึง ซึ่งของแอมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าแอมได้ใส่ข้อความไว้ นี่ก็เป็นลิงก์ YouTube อ่ะ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะคะ เข้าไปแท็กเนี้ยนะคะ แท็กเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์โค้ดที่แอมให้ไว้ตอนแรกนะคะ ก็คือ ไอ ดี เท่ากับ แล้วก็ใส่ข้อความ ใส่ข้อความที่เราคัดลอกที่เป็นข้อความลิงก์อะค่ะ ใส่ไว้ตรงนี้นะคะ คือให้มันเหมือนมันเป็นการสร้าง สร้างความเชื่อมโยงระหว่างกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลักษณะนี้นะคะ อ่า เพื่อนๆจะเห็นเนาะ อยู่ในแท็กข้อมูลที่อยู่ในแท็กจะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วให้เรากดเซฟได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่เสร็จแล้วกดเซฟได้เลยค่ะ อัปเดตโพสต์เลย และพอหลังจากนั้นแอมจะลองไป refresh ที่หน้าบทความนี้ดูแล้วก็กดลิงก์ดูนะคะว่า ลิงก์ที่แอมสร้างขึ้นนะคะ มีการเชื่อมโยงไปยังวิดีโอที่แอมต้องการหรือยังนะคะ ไปยังส่วนด้านล่างของหน้าบทความหรือยัง โอเค เดี๋ยว refresh เลยนะคะ อ่า เพื่อนๆจะเห็นว่าลิงก์ขึ้นแล้วนะคะ ตรงที่เราต้องการลิงก์เนาะ ลิงก์ขึ้นแล้วทีนี้แอมจะลองกดดูนะคะ อ่า พอกดปุ๊บมันก็จะเด้งลงมาตรงวิดีโอที่แอมต้องการได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้แสดงว่าเราทำถูกต้องขั้นตอนถูกต้องแล้วนะคะ ก็คือว่า ตัวอักษรครบถูกต้องมันเลยมันเลยลิงก์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือว่าการทำลิงก์สำเร็จนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาในการทำเราอาจจะต้องเอ่อเช็คเช็คข้อความในลิงก์แล้วก็ข้อความที่เราวางตรงที่เราระบุตำแหน่งให้ตรงกันนะคะ มันจะต้องตรงกันเนาะเพื่อที่จะให้ลิงก์นั้นสมบูรณ์สามารถลิงก์หากันได้แบบนี้นะคะ ง่ายมากๆ สะดวกมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง user experience นะคะ คือ ก็คือการสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ดีให้กับผู้ใช้งานเว็บไซต์ของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆมีปัญหาอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะมากลับมาตอบคำถามให้ค่ะ โอเคสำหรับการสาธิต jump link ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายอย่างที่บอกไว้เลยค่ะ เพียงแค่สอง step เท่านั้นเองนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ พอที่จะเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนกันไหมคะเพื่อนๆคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจหรือว่าตามไม่ทันอะไรยังไงแอมมีเขียนบทความไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือระบุแต่ละ step ไว้ให้เลย เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านข้อมูลได้ที่ เอส อี โอ อิน นีด ดอท คอม ได้เลยนะคะ หรือว่าแอมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description ของวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอมาจนจบถึงตอนนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้กับการทำงานของแอมด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย